Today Last week ในดาวน์โหลด อุ๊ย แบบนี้ปวดหัวจัง
หมอคอมรีวิว
ครับ สวัสดีครับ นายหมอคอมสิริโชคนะครับ บริการหมอคอม 1414 plus วันนี้ก็ Windows 10 เกิดปัญหาอีกแล้วครับผม
มอคอมโน้ตบุ๊ก DPC 2 of 21
เราก็ Windows M มาที่ Desktop ดี
Start Desktop List DPC มอ DPC 2 of 21
กว่า แล้วก็หา This PC ให้เจอนะครับ กดตัว T หา This PC ให้เจอแล้ว Enter เปิดเข้าไป
DPC Windows Preview DPC 4
แล้วคราวนี้ครับก็เลื่อนลูกศรลงหรือกดตัว D Doc นะครับผม จนเจอ Download
Desktop 2 of 10
Desktop ลงอีก
Document 3 of 10
Document ลงอีก
Download 4 of 10
เจอดาวน์โหลดแล้ว Enter ครับ
Download items view list today grouping expanded setup .exe
อุ้ย Today Grouping ไม่ใช่ Graphing Graphing นะ Today Grouping เอาเป็น Chrome ผมได้อะไรที่ดาวน์โหลดล่าสุดก็จะเป็นของวันนี้เนาะ Today แปลว่าวัน นี้
P Cosmos P 2 P Installer 2 of 6
โอ้ อุ้ยอุ้ยอันนี้เราไม่ได้โหลดปิดไปปิดไปโอ้
ชัม setup last week grouping expanded last week วงเล็บเปิด
ย เอ้า last week อย่างเงี้ย
2 วงเล็บปิด expanded
โอ้โหทำไมมีเกี่ยวกับเรื่องวันเวลามาเกี่ยวข้องอะไรอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเราด้วย หลายคนบอกว่า
Download Windows items view list last week ground
เนี่ย
Sawyer 5 Install
อุ้ย ซอยเปอร์ คือต้องบอกว่าบางคนบอกว่าอยากให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมสำหรับ Windows 10 เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยทำไมเข้ามาในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดแล้วมี Today มี Last week ทำอย่างไรให้กลับเป็นเหมือนเดิมเดิมง่ายๆครับ เราต้อง not space ตรงนี้ก่อนนะ อย่าให้เขา select อยู่ที่ใดที่หนึ่ง ลองกด Control space
Space not selected.
นี่ครับผม not select ไปแล้ว คราวนี้ครับกดปุ่ม application หรือ Shift F10 ครับผม คลิกขวานั่นเอง
Context menu
Context menu ขึ้นมานะครับ คราวนี้เราก็เลื่อนลูกศรลงไปหา
View sub menu V
ไม่เลื่อนลูกศรลงอีก ไม่ใช่ view ครับ ลูกศรลงอีก
Sort by sub menu O
sort by ยังไม่ใช่ครับผม ลูกศรลงอีก
Group by sub menu P
นี่ครับ group by sub menu ตัวนี้เลยครับ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
Group by menu item focus sub
นี่ครับ group by sub menu ให้กด enter หรือลูกศรขวาเข้าไป
Name
จะอยู่ที่คำว่า name นะครับ ให้กดลูกศรลงไปหาคำว่า none
Date modified check type P size
ลงไปอีกมี date มี size
วงเล็บเปิด none วงเล็บปิด N
นี่วงเล็บเปิด none วงเล็บปิดนะครับ นี่โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
วงเล็บเปิด none วงเล็บปิด menu item focus N
นี่ครับ เขาอยู่ที่คำว่า none วงเล็บเปิดวงเล็บปิดให้กด enter ครับผมตุ้ม
Download Windows item view list setup .exe not selected 1 of 5
คราวนี้ จะไม่มี today ไม่มี last week last week อะไรอีกแล้ว นี่
Win S ชัม set Win S
โปรแกรมที่ผมใช้ทั้งนั้น
Sawyer 5 All that P Java set
เลย มีประมาณนี้ปิดเอาใหม่ไปทำไม
Desktop
Windows M กดมาที่
มอคอมโน้ตบุ๊ก 1 of 20 DPC 2 of 21
หมอคอม Notebook เหรอ Windows M มาที่ Desktop แล้วกดลูกศรขึ้นลงหรือกดตัว T หา This PC Enter เข้าไปปุ๊บ เข้ามาแล้วครับ
DPC Windows items view list folder grouping
กดตัว D ดี กว่าหาดาวน์โหลด
D Desktop D Doc D Download 4 of 4
เจอแล้วดาวน์โหลด Enter ปุ๊บ
Download items view list setup .exe not selected 1
ไม่มีแล้ว ครับ Today grouping last week last night last month ไม่ใช่แล้ว
Win SCP
นี่ครับ
Sawyer 5 Insta
โอเค วิธีการก็ทำง่ายๆแบบนี้ แต่ถ้าใครอยากให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม ตอนนี้เราดันเลื่อนลูกศรขึ้นลง select ไปแล้วเนาะ Control Space ให้ not select ดีกว่า
Space not selected.
Control Space จะเป็นคำสั่ง select และ not select นะครับ เมื่อ not select แล้วกด application ปั๊บ
Context menu.
เลื่อนลูกศรลงไปหา group by sub menu อีกครั้ง หนึ่ง
View sub sort by sub menu O Group by sub menu P.
ลูกศร ลงครับ ลูกศรลงจนเจอ group by sub menu แล้วลูกศรขวาเข้าไป
Name N.
Name ลูกศรลง
Date modified.
นี่ครับ date modify enter เลยครับปั๊บ
Download Window items view list today grouping expanded today วงเล็บเปิด1 วงเล็บ
ไป กลับมาแล้ว today grouping นะครับ อยากที่จะทำกลับไปเหมือนเดิมกด application
Context menu.
แล้วลูกศรลงไปหา group by
View sub sort by group by sub menu P.
พอเจอ group by sub menu ลูกศรขวาเข้าไปหรือ enter เข้าไป
Name.
แล้วเลื่อนลูกศรลงไปหา none ครับผม
Date type P.
ลงไปลงไป
Size
ลงไปอีก
วงเล็บเปิด none วงเล็บปิด N
วงเล็บเปิด none วงเล็บปิดตัวนี้ครับ enter ปั๊บ
Download Window items view list setup ex
โอเคครับ ตอนนี้ก็จะไม่มีเรียบร้อยแล้
ชัม setup
ว ไม่มี today ไม่มี
Windows C
last week แล้วเรียบร้อยนะครับ ใครที่ต้องการ
Desktop.
ให้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดที่อยู่ใน This PC ไม่อ่าน today ไม่อ่านlast week ไม่อ่าน last month อะไรก็ตาม มาตั้งค่าง่ายๆ แบบนี้ ถ้าสงสัยติดต่อเข้าบริการหมอคอมนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ ก็มีผมให้บริการจันทร์พุธศุกร์และคุณเอกรักษ์ให้บริการอังคารพฤหัสนะครับ ติดตามกันได้กับผมนายหมอคอมซิโชค สื่อการเรียนรู้ดีๆ อย่างนี้ มีปัญหาเรามาแก้ไขว่าต้องแก้ไขกันอย่างไร ก็จะเอาคำถามจากในบริการหมอคอมที่มีคนถามเอามันทำเป็นสื่อการเรียนการสอนแบบนี้นะครับ ลาไปก่อนแล้วครับสำหรับบทเรียนนี้สวัสดีครับผม